สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
ลิลลี่ รับทราบค่ะ พวกคุณดูสิ ตั้งแต่เฉินเข้าออกมา จนถึงห้อง VIP มันใช้เวลาทั้งหมด 40 นาที ในเมื่อใจผมดื่มเป็นเพื่อนพวกนายงั้นก็ดื่มขวดแรงๆหน่อยก็แล้วกัน ดูออกว่าเสี่ยวเฉินเป็นคนกินเก่ง หลังจากเข้าไปในห้องก็สั่งเหล้าปริมาณแอลกอฮอล์สูง 80 มิลลิกรัม ก็ดื่มเข้าไป 3 แก้ว คนอื่นเอามาไปหมดแล้ว และเขาไม่ได้ทำอะไรเลย จากการสอบสวนของผัน คืนนั้น หลังจากที่เสี่ยวเฉินได้รับรางวัล ผู้จัดการก็บอกว่าเดี๋ยวว่าคนดังหลายคนจึงจะสามารถรับรางวัลได้ โชคดีที่ฉันฉลาด ไม่โดนตอแยสักหน่อย แถมยังได้โบนัสอีกด้วย รูปภาพในมือถือของคุณเฟินเจีย ตอนนั้นที่ซ่อนอยู่คือแฮกเกอร์ เมื่อกี้ฉันใช้ dark web ค้นหาและพบรูปต้นฉบับ มีอะไรที่เป็นรูปต้นฉบับ มีอยู่ที่ไหนกันฮะ เมื่อกี้นี้เป็นของเดิม ต่อไปจะเป็นเวลาที่ได้เป็นสักขีพยานของปาฏิหาริย์ แหมรูปต้นฉบับคือภาพที่พี่สาวเข้างานเลี้ยงด้วยตัวเองนี่นะ นี่ ต่อมาพี่ก็ใช้เงินจำนวนมากซื้อจากปาปารัสซี่ แต่ไม่รู้ทำไม ฉันถึงได้ปลอมตัวเป็นเฉินได้นะ มันไม่ใช่ คนข้างบนนี้ไม่ใช่ฉันไม่ได้ แต่ลิลลี่สืบที่อยู่การดำเนินการแก้ไขภาพก็คือบ้านตระกูลสือ โทรศัพท์ส้มรุ่นล่าสุดของบริษัทไหนสักแห่ง คุณปู่คะ คุณพ่อคะ ไม่รู้ว่าคนครอบครัวของเราใครกันนะที่ทำให้ตระกูลสือเสียชื่อ ด้านนอกวิลล่าตระกูลสือ ตอนเช้าที่ผู้หญิงออกไปบอกว่าจะกลับมาตอนเที่ยงไม่ใช่เลย ตอนนี้ 12:59 น.แล้วนะ แต่งงานกับฉันแล้วยังสนใจมรดกของตระกูลสืออีกเหรอ นายท่านลิลลี่ส่งข่าวมาบอกว่าคุณนายหญิงเอาชนะแล้วครับ ไม่เพียงแต่ยึดอำนาจการสืบทอดมรดกของน้องชายกลับคืนมา ยังตีกลับพี่เลี้ยงด้วย <laughs> ผู้หญิงคนนี้ เท่มาก ดูเหมือนว่าภาพวงจรปิดที่ลิลลี่ขอให้ท่านช่วยนำมาจะมีประโยชน์ต่อคุณนายหญิง เป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่แท้สือว่าอี้อยู่เบื้องตระกูลสือไม่เพียงแต่ต้องทนความยากลำบากเท่านั้น แต่ยังทนความอัปยศเพื่อนน้องชายด้วย แต่ทำไมเธอถึงไม่ยอมให้ฉันไปช่วยเธอ เธอมักจะโผล่ออกมาหาฉันเสมอ พอมีเรื่องอะไรก็ต้องรับผิดชอบเอง ทำให้ฉันต้องห่างจากเธอไป ฉันไม่เข้าใจเธอเลยจริงๆ ไม่ต้องการให้ฉันกลับไปพร้อมกันเลย ฉันช่วยเธอไม่ได้เลย มันเป็นความต้องการส่วนตัวของฉัน ไม่รู้ว่าทำไมฉันไม่อยากให้เห็นความไม่สบายใจของครอบครัวฉัน แล้วยังมีเรื่องวิทยาลัยเกล็ดมังกรนั่นเอง ถึงฉันจะสืบหาข้อมูลอะไรไม่เจอ ผู้หญิงคนนี้ดูลึกลับมาก สั่งให้ลิลลี่ไปดูแลก็เพื่อความปลอดภัยของนาง นายท่าน เดี๋ยวคุณนายหญิงออกมาจะรีบกลับไปที่บ้านดินเลยไหมครับ วันนี้เธอโมโหหนักขนาดนี้ คืนนี้จะมาก่อแก่ฉันอีกแน่นอน เดี๋ยวพาเธอไปเดินเล่นดีกว่า ใช้แรงลงหน่อย จะได้ไม่ต้องพังบ้าน จริงๆแล้วนายท่านคงกลัวว่าคุณนายหญิงจะอารมณ์ไม่ดี และอยากพาเธอไปเดินเล่น คงจะไม่จริงใจสินะครับ ตระกูลสือ พี่รู้เรื่องทั้งหมดแล้วกันเหรอ ฉันเป็นพี่สาวของเธอ เธอโกหก ฉันจะดูไม่ออกได้ยังไง เมื่อวานหลังจากที่เฉินออกไป ฉันและลิลลี่สืบสวนการเดินทางของเขา ที่แท้เขาไม่ได้ไปต่างประเทศ แต่ได้รางวัลที่หนึ่งในเทศกาลดนตรีในประเทศนี่เอง คุณนายหญิง เราพบตัวกลุ่มคนชั่วที่คิดจะลวนลามคุณชายเฉินแล้วค่ะ พวกเขาอยู่ที่โรงแรมเอลิซาเบธห้อง 1569 ดี แต่รู้ไหมว่าพ่อของฉันเป็นใคร ถึงพ่อของแกจะเป็นโคห้ามมาวันนี้ก็ต้องโดนฉันตีให้พิการอยู่ดี เออ พี่สาวเท่มากฮะ พี่ขอโทษด้วยครับ ผมไร้เดียงสาเกินไป ถ้าไม่ใช่ว่าเพราะกล้องวงจรปิดนี้ วันนี้คงเสียเปรียบไปมาก พี่ไม่โทษน้องหรอก แต่เธอต้องรับปากว่าจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก ครับ